เงินสี่หมื่นเนี่ยมันเป็นรายได้ที่มันสามารถ มาไม่ให้เราล้มถึงพื้นได้อะมันประคับประคองชีวิตเราขึ้นมาสามารถที่จะลุกขึ้นมาแล้วมาอยู่แบบเดิมได้อะ สวัสดีค่ะ ชื่อบีสาริสานาคฤทธิ์นะคะปัจจุบันนี้ก็เป็นสมาชิกของศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะระดับหนึ่งโดยส่วนตัวแล้วเป็นแม่บ้านนะแม่บ้านในที่นี้หมายถึงว่าแม่บ้านจริงๆครอบครัวบีเองสามีก็จะเป็นเจ้าของบริษัทเล็กๆนะคะโดยปกติแล้วงานงานแฟนเขาก็จะต้องมีลูกน้องที่ใช้งานอยู่แล้วเนี่ยวิ่งไปทำงานในที่ต่างๆทั่วกรุงเทพเลยต่างจังหวัดก็มี แล้วเวลามีเหตุปุ๊บที่มันผ่านมาเขาก็จะแบบว่า เจ๊พี่บีดูหน่อยคันนี้ใช้ประกันอะไรมีเหตุเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่อยู่ที่ออฟฟิศก็ต้องมานั่งหรือหรือหรือหาหาหาว่าคันนี้มันใช้ของอะไรบ้างปีนี้ จบสุดท้ายด้วยคำตอบของ สายที่เราโทรติดว่าใช่เมื่อปีที่แล้ว เขาก็ตอบว่า ทำไมรถคุณคุณไม่ดูเองว่ามันหมดเมื่อไหร่มันเหมือนคน แบบหน้าชา โดนตบหน้า เออเนาะรถเราทำไมเราไม่ดูแลเอง ทำไมเราต้องรอให้เขามาคอยบอกเรา ว่าเราประกันหมดแล้วทำไมเราไม่ดูของเราเองโอ้จริงนะเราเนี่ยแหละผิดมันโทษเขาไม่ได้เราเองงั้นโอเคไม่เป็นไรค่ะโทรกลับไปหาคุณเจริญทันทีแล้วตอนนั้นน่ะรู้ไหมคะว่าตัวเอง ไม่รู้เลยว่านี่คืออาชีพไม่คือว่าคือรายได้รู้แต่ว่าต้องการให้คนอื่นเขาได้ส่วนลดแบบที่เราได้พอมาถึงเริ่มว่า เริ่มแนะนำเพื่อนเพื่อนเพื่อนเริ่มบอกเอ้ยดีดีเนาะดีเนาะดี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 เราเริ่มยังไงคะดีใจไหมดีใจ เป็นความรู้สึกดีใจมากเออวันนี้เราไปช่วยเขาอะเราไปช่วยเขาให้เขาลดค่าใช้จ่าย กับสิ่งที่มันเป็นสิ่งจำเป็นที่เขาต้องซื้อรู้สึกภูมิใจกับตัวเองมากจนมากลับไปถามคุณเจริญพี่เนี่ยพี่แนะนำลูกค้าให้เธอเยอะแยะเลยนะนี่มีอะไรบ้างป่ะเนี่ยเออแบ่งเปอร์เซ็นต์พี่มั่งไหม พี่ก็ได้ไง พี่พี่ได้ไงอะ พี่ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยจริงดิได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ โห แค่ชวนเพื่อนซื้อของในราคาที่มีส่วนลดเนี่ยนะกับสิ่งที่เขาต้องซื้ออยู่แล้วเนี่ยนะพี่ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ โอ้ดีมากโอ้อยู่เฉยๆได้ตังค์อะชีวิตฉันมีค่ามากวันๆฉันไปชวนคนไปบอกคนให้เขาได้ส่วนลดแล้วฉันก็ได้ตังค์ กี่บาทคิดไหมคะตอนนั้นไม่ มันเป็นความสุขมันเป็นความภูมิใจแบบวิให้เพื่อนได้ส่วนลดแล้วฉันได้ตังค์ห้าบาทสิบบาทเฮ้ยแต่มันก็ได้นะเอ้ยเอาเอาชอบชอบชอบทำใหญ่เลยทีนี้มีเท่าไหร่ใส่หมดมันเป็นความสุขไงอย่างที่บอกอะบางครั้งทำไมบีไม่มองหาเงินล่ะ จะบอกตรงๆไหมคะณตอนนั้นเนี่ยเรามีรายได้หลักขอสมก คืออะไรคะ ขอสามีกิน ขอทุกเดือนในเดือนนั้นรายได้เข้ามาของศรีกรุงเนี่ยอยู่เกือบสี่หมื่น ในเดือนที่เราหยุดทำงาน เฝ้าแฟนอย่างเดียวเลยเอาเวลาทุกอย่างเนี่ย ถามว่าทำไมไม่ทำล่ะ ถามสิคะคุณมีกระใจไหม วิกฤตขนาดนั้นอะเป็นตายเท่ากันอะเอาแค่เอาแรงตัวเองเดินไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยคุณก็จะแย่แล้ว สติตอนนั้นมันไม่มีมันรู้แต่ว่าทำไงก็ได้ให้เขาหายให้หายป่วย ให้กลับมาเป็นปกติมันสุดไหม บีบอกว่าเงินสี่หมื่นเนี่ยมันเป็นรายได้ที่มันสามารถ มาไม่ให้เราล้มถึงพื้นได้อะมันประคับประคองชีวิตเราขึ้นมาสามารถที่จะลุกขึ้นมาแล้วมาอยู่แบบเดิมได้อะ มันดีไหม อุ้ยช่วงนั้นแบบแย่มาก แค่ความรู้สึกเราอะ ตอนที่ที่แฟนป่วยเราก็ไม่สามารถที่จะ ควบคุมทุกอย่างได้ละ แม้ก็เรื่องงานเรื่องทุกอย่างที่มันเข้ามามันคุมไม่ได้ เอาแค่ตัวเองเนี่ย ให้มีแรงแล้วก็เป็นหลักให้ลูกให้ได้พอ ขอบคุณเทวดาฟ้าดินตั้งแต่วันแรกที่เริ่มรู้จักธุรกิจเลยนะบอกคุณเจริญเสมอว่า พี่ดีใจมาก เพราะเพราะ สิ่งที่พี่เจอเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนชีวิตพี่เลยนะ คำว่ารายได้ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากการจากการที่เราไป ไปช่วยเหลือคนมันเหมือนแล้วเราทำบุญทุกวันนึกออกปะ ถ้าวันนี้เราจำเป็นจะต้องเราอยากทำบุญอะแล้วเราจะต้องควักเงินตัวเองออกเนี่ยเราสามารถทำได้ทุกวันไหมตัวเนี้ยมันเหมือนเราได้ช่วยเขามันเหมือนเราได้ทำเงินทำบุญทุกวันโดยที่เราเอาเงินเขานั่นแหละ ทำบุญกับเขา สุดยอดนะ นั่นคือมันสุดยอดมันคือสุดยอดของความรู้สึกที่เราเป็นผู้ให้น้องกี้เนี่ยนะคะก็คือถ้าเข้ามาหลังไมค์จึ๊บจึ๊บจึ๊บเราขอราคาได้เลยเฮ้ยทำไมดีจังอะคือน้องจะมีเวลาอธิบายให้เราเพิ่มขึ้นว่ามันไม่ได้เพราะอะไรเห็นไหมมันเริ่มเคลียร์ไหมคะแล้ว กี้ก็จะมีอีกหลายๆอย่างที่แบบเหมือนเป็นครูสอนไปในตัวพี่บีไอ้อย่างเงี้ยนะมันจะต้องเป็นอย่างนี้นะพี่คืออย่างนั้นอ่ะมันไม่ได้นะเพราะว่ามันก็จะมีเหตุและผลแล้วน้องก็จะมีอีกอย่างว่างานเนี้ยมันไม่ได้เพราะอะไรอ่ะโควิดมาทุกที่ซบเซาเงียบเหงาวิตกกังวล ละสัมละสายแต่เรา นายหน้า ศรีกรุงโบรกเกอร์จะบอกเลยว่าทุกวันนี้ความต้องการซื้อของโควิดเข้ามามากมายมหาศาลนั่นคืออะไรรายได้ วิ่งเข้ามาหาเราแบบรับกันไม่ทันตอนนี้ตั้งเป้าเลยนะคะอันดับแรกเลยนะอันดับหนึ่งในหัวใจตอนนี้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ทีมมีรายได้แบบเราแล้วก็อยากจะให้คนอื่นในทีมเราเนี่ยที่เป็นแม่บ้านเหมือนเราแล้วก็คนในทีมเราแม้กระทั่งไม่ใช่แม่บ้านเป็นอาชีพอื่นก็ตาม ให้เขาเกิดความมั่นคงในชีวิตเหมือนเราได้ อาชีพนี้ เป็นอาชีพหนึ่งที่เป็นทางเลือกแบบลงทุนน้อยดีกว่าเนาะจะบอกว่าไม่ลงทุนก็ไม่ได้เลยเนาะมันก็คืออาชีพหนึ่งที่ต้องลงทุนแต่ลงทุนจากอะไรบ้างล่ะคะลงทุนด้วยค่าเริ่มต้นกับการสมัครเนี่ยสองร้อยบาทเท่านั้นกับผู้หญิงแม่บ้านคนหนึ่งที่มาถึงวันนี้ได้ถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงสุดเลยค่ะขอบคุณเฮียศรีกรุงด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บีทำได้ คุณก็ทำได้